มีคนไข้ถามเข้ามาครับว่ามีอาการปวดไหล่แล้ว เวลายกมันจะมีอาการปวดขัดตลอดเวลาแต่ว่าเรายกได้สุดนะแล้วก็สามารถที่จะเนี่ยยกไปทางด้านหลังแบบนี้เพื่อเทสอาการไหล่ติดได้แบบไม่ได้มีอาการปวดอะไรเลยแล้วก็ทำได้สุดทุกทิศทางเลยแต่มันมีอาการปวดเวลาใช้งานหรืออาการปวดหรือมีเสียงดังก็แก๊ก อาการพวกนี้เกิดจากตัวเอ็นกล้ามเนื้อที่บริเวณหัวไหล่มันอักเสบครับใครที่เป็นอาการนี้อยู่เดี๋ยววันนี้ผมมาสอนวิธีการบริหารเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบๆหัวไหล่ครับเพื่อจะทำให้อาการเอ็นไหล่อักเสบมันดีขึ้นใครที่เป็นอยู่นะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมก่อนถ้าใครอยากฟังนะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะแล้วก็กดแชร์เชิญชวนเพื่อนๆมาชมกันนะครับจะได้มาไลฟ์สอนแบบนี้บ่อยๆนะครับส่วนใครที่มีอาการปวดไหล่กด1นะครับแล้วก็เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าปวดไหล่แบบไหนแล้วรักษาอย่างไรนะครับส่วนใครที่เข้ามาแล้วนะครับไม่ได้มีอาการปวดไหล่มาเรียนรู้ร่วมกันนะกด2ครับแล้วเช็คสัญญาณให้หน่อยครับว่าชมจากที่ไหนสัญญาณชัดไหมนะครับแล้วทุกท่านสามารถถามคำถามได้นะเดี๋ยวให้แอดมินดึงคำถามมาถามกันสดๆตอนท้ายรายการเลยนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจก่อนแล้วกดแชร์เชิญชวนเพื่อนๆมาชมกันเนาะทีนี้ เข้ามาถึงอาการปวดไหล่ที่พูดถึงเป็นเอ็นไหล่อักเสบเอ็นไหล่อักเสบกับไหล่ติดมันคนละอันกันนะจริงๆถามว่าเราจะเป็นไหล่ติดแต่มันเริ่มต้นจากเป็นเอ็นไหล่อักเสบได้ไหมได้นะมันจะมี stage ที่ต่างกันแต่ว่าถ้าอาการณตอนนั้นเราจะรู้ว่ามันเป็นเอ็นไหล่อักเสบเราดูยังไงเดี๋ยวจะว่าพูดยาวอ่ะ เอ็นไหล่อักเสบก็คือกล้ามเนื้อที่อยู่รอบหัวไหล่นะอันนี้คือสะบักใช่ไหมจริงๆกล้ามเนื้อรอบหัวไหล่มันจะมาดูที่สะบักทางด้านหลังครับสะบักด้านหลังคือ infraspinatus supraspinatus ตรงนี้มันจะทำหน้าที่ในการกางแขนออกแบบนี้เนี่ยกางแขนแบบนี้ กางแขนแบบนี้นะครับแล้วก็หมุนแขนมาข้างหน้าในลักษณะนี้หมุนแขนเข้ามาในลักษณะนี้กล้ามเนื้อพวกนี้เขาจะทำงานแบบนี้นะไอตัวด้านหลัง infraspinatus เขาจะหมุนกลับมาทางด้านหลัง นะอีกอันก็หมุนไปทางด้านหน้าจะใช้ subscapularis ที่อยู่ทางด้านในนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อที่ใช้ในการหนีบแขนเข้ามานะมันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือดึงแขนเข้ามาข้างใต้ก็เป็น ตัวที่เป็น subscapular ที่อยู่ข้างใต้ตรงนี้นะครับซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลน่ะกล้ามเนื้อที่มักจะเกิดการอักเสบแล้วฉีกมากที่สุดก็คือกล้ามเนื้อ supraspinatus ที่อยู่ตรงนี้นะครับพออายุเริ่มเยอะขึ้นกล้ามเนื้อตรงนี้มันจะฉีกเพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงนี้ดู anatomy ของเขาสินิ้วผมอ่ะ ดูหนีบอยู่ตรงนี้ถ้าเรากางแขนบ่อยๆหรือไปแกว่งแขนเยอะๆหรือใช้งานแขนตรงนี้จะมีการเสียดสีแล้วพอมันมีหินปูนเข้ามาเกาะตรงนี้มากๆมันจะเสียดสีทำให้เกิดการฉีกขาดแล้วก็จะทำให้เกิดการอักเสบได้ บวกกับถ้าเราไปออกกำลังกายบ่อยๆหรือมีการกระแทกที่ไหล่มันก็จะทำให้เกิดอาการปวดได้ดังนั้นสิ่งที่เราจะเช็คนะครับวิธีการเช็คเลยก็คือให้เราทำแขนแบบนี้ ทำแขนแบบนี้แล้วก็คว่ำมืออย่างนี้นะไม่ใช่หงายมืออย่างนี้คว่ำมือลงแล้วใช้มือให้คนอื่นกดแรงกดลงไปนะครับหรือเราจะใช้มือด้านตรงข้ามแต่มันอาจจะไม่ได้เขามีประสิทธิภาพเท่าไหร่เนาะกดลงแล้วออกแรงต้านอย่างเงี้ยถ้าเราปวดที่บริเวณหัวไหล่นะให้สงสัยว่าน่าจะมีปัญหาของตัวเอ็นไหล่อักเสบแล้วนะครับดังนั้นถ้าใครที่มีอาการแบบนี้อยู่มาทำตามนี้เลยนะครับถ้าเช็คแล้วเราเป็นพวกนี้อยู่คือยกแขนได้สุดนะไขว้หลังได้สุดนะแต่พอมาทำนี้โอ๊ยปวดหรือกางแขนขึ้นไปอย่างนี้แล้วมันปวดอย่างเงี้ยมาทำตามนี้นะครับเบสิกง่ายๆอย่างแรกเรามีอุปกรณ์นะตามนี้ก่อนผ้าขนหนูผืนประมาณนี้ ประมาณนี้เหมือนผ้าเช็ดหน้าไหมผ้าเช็ดตัวนะครับเราจะเริ่มจากตัวนี้ครับ ให้เรานะสมมุติว่าปวดข้างนี้นะถ้าผมทำด้านนี้จะหันหลังให้ถ้าผมทำด้านนี้นะผมปวดไหล่ซ้ายให้เราตั้งศอกอย่างนี้แล้วก็เอามือ วางอย่างนี้นะครับออกแรงดันผ้าขนหนูนี่แหละดันผ้าขนหนูให้มันยุบเลยนะเกร็งที่ไหล่ ค้างไว้นับ1ถึง10แล้วผ่อน10ครั้งเป็น1เซต อันนี้เริ่มต้นนะครับมีอีกหลายท่าเราเตรียมมาให้หลายท่านะ2เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ3อย่างนี้นะครับพอได้ไหมเวลาทำถ้าโดนนะมันจะรู้สึกจี๊ดตรงไหล่แล้วก็ตึงปวดตึงนะถ้าใครที่ทำแล้วรู้สึกมันปวดมากอย่าทำให้เจ็บเยอะเกินทำให้มันเจ็บประมาณสัก 20% ก็พออาจจะออกแรงสักประมาณ เอาความรู้สึกเจ็บเราอะเป็นหลักเป็นตัวไกด์ถ้าใครที่แบบยิ่งเจ็บยิ่งดียิ่งเจ็บยิ่งดีฉีกนะครับแล้วก็จะปวดมากขึ้นกว่าเดิมอาจจะระบมได้ดังนั้นทำให้แบบพอดีพอดีโอเคนะครับ10ครั้งเป็น1เซตแค่นั้นพอละนะครับสำหรับท่านี้ ท่าที่2ครับ แขนลงมาประมาณนี้แล้วก็ดันแบบนี้ แล้วก็ผ่อนโอเคไหมครับแบบนี้ ผ่อนแค่นี้เองท่าที่2นะครับต่อไปท่าที่3ให้เราเอาแขนเข้ามาในลักษณะนี้ หนีบแขนเข้ามาในลักษณะนี้ เนี่ย ดูนะมันจะหมุนแขนเข้ามาในลักษณะนี้นะครับจะกำเป็นกำปั้นก็ได้ หรือจะแบมือก็ได้กดเข้าไปแล้วเกร็งที่ไหล่หลักๆคือกดแขนนี่แหละแต่ออกแรงที่ไหล่ ออกแรงไปทั้งท่อนแขนเลยนะครับก็จะทำให้ตึงที่บริเวณหัวไหล่นะแล้วเราจะรู้สึกเลยว่ามันโดนนะครับจริงๆมันจะโดนตั้งแต่เราทำท่านี้แล้ว ท่านี้จะปวดมากถ้าตัว supraspinatus มันฉีกนะครับอีกอันนึงครับ ทีนี้เปลี่ยนไหล่นะปวดข้างขวา <laughs> โอเค ประมาณนี้ดันเข้าไปเกร็งไหล่แล้วดันเข้าไปเหมือนชก แบบนี้แล้วผ่อนดัน ผ่อนนึกออกไหมครับดันไปอย่างนี้ออกแรงที่ไหล่นะออกแรงทั้งท่อนแขนแต่เกร็งที่ไหล่นะ แบบนี้ ผ่อน ผ่อนโอเคนะครับต่อมาครับเปลี่ยนเป็นข้างปวดไหล่ซ้ายนะปวดไหล่ซ้ายเดี๋ยวงง อ่ะ เหมือนฟันศอกไปข้างหลังในลักษณะนี้ เก่ง ผ่อน10 ครั้งไป1เซตเช้าเย็นแค่นั้นเองแค่นี้ก็โอเคละ แค่นี้ทำทุกวันเลยนะครับที่ เวลาคุณหมอก็อยากให้ทำบ่อยๆทำพวกนี้ ถ้าเราทำพวกนี้ประจำอาการปวดไหล่อาการมีเสียงดังก๊อกแก๊กในไหล่มันจะเริ่มดีขึ้นมันจะกระชับขึ้นปวดจะลดลงโอเคนะครับประมาณนี้ต่อมาครับ เราจะ เหมือนกับออกแรงนะ ดึงผ้า จับผ้านะ แบบนี้ ดึงผ้าออกจากกันแล้วเกร็งไหล่ นะครับแบบนี้ เอาใหม่จับแบบนี้ดีกว่าจับแบบนี้ถึงถนัดแบบนี้ดึงผ้า แล้วก็ตั้งศอกประมาณนี้ไต่ศอกขึ้นไปเกร็งตลอดเวลา แบบนี้แบบนี้แบบนี้ขึ้นไปให้สุด แล้วก็ลงมาแบบนี้แบบนี้ แต่ดึงตลอดเลยนะเกร็งที่ไหล่ด้วย ขึ้นลงนับเป็น1ครั้ง ทำ10 รอบโอเคไหมครับดูนะดึงผ้าอย่างนี้ วางปุ๊บเกร็งไหล่ โอเคสำหรับคนที่มีผ้าขนหนูให้ทำตามนี้ นะครับทีนี้ถ้าอยากให้มันยากขึ้นเราจะใช้เป็นยางยืดนะทีนี้โอ้ปวดไหล่มากเลยตอนนี้ จริงๆผมมีอาการปวดไหล่ข้างซ้ายนะเพราะว่าผมเจ็บจากไปเล่นบาสมาทุกคนน่าจะเห็นผมเล่นบาสนะเนาะ ดูนี่นะ ใช้เป็นยางยืดนะครับแล้วดึงออกพอประมาณเกร็งที่ไหล่เหมือนเดิมเลย เกร็งที่ไหล่เหมือนเดิมเลยนะครับ วางยางอันนี้มันจะหนักกว่าไอ้ตัวเมื่อกี้นะ เนี่ยมันใครที่ทำอยู่จะรู้สึกว่ามันปวด <laughs> มากเลยนะครับปวดไหล่มากเลยตอนนี้ตึงไหล่มากแต่จะเป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่ง นะครับแล้วมันก็จะดีกับไหล่เราเยอะมากเลยนะครับตรงนี้ใครมีคำถามถามได้นะถามไหมเดี๋ยวให้แอดมินดึงมานะครับ โอเคใครเข้าใจกด3หน่อยนะ อุ้ยปวดไหล่เลย นะครับทำเสร็จต้องรู้สึกสบายๆนะถ้าใครที่ทำแล้วยังปวดอยู่นี่เลิกทำเลยนะครับเพราะท่านี้อาจจะไม่เหมาะกับคุณเนาะเอาใหม่ดึงออกมาเกร็งไหล่ ใช้ยางยืดทำเป็นวงก็ได้นะ อันนี้มันมีแบรนด์เฉยเลย <laughs> ดูนะประมาณนี้นะครับไม่ได้ขายนะครับหาเอาในสี ส้ม ในแอปสีส้มสีม่วงนี่มันเมื่อยมากเลยตอนนี้ไม่ไหวละโอเคนะประมาณนี้นะครับคือไต่ขึ้นไป แล้วก็แต่ละคนไม่เท่ากันเนาะผมอาจจะทำได้แค่3ครั้งแต่ถ้าใครแข็งแรงกว่าผมก็ทำได้เยอะกว่านั้นแต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าทำได้ไม่เท่าผมก็ไม่ต้องทำเยอะหรืออาจจะยังไม่ต้องทำท่านี้ก็ได้โอเคเนาะ ต่อมาครับ มาดูผ้ากันต่อจริงๆผ้าเนี่ยใช้ได้เยอะเลยผมชอบผ้ามากมันง่ายแล้วก็มีกันทุกบ้าน นะถูผ้าครับ เก่งกดไหล่ลงแล้วก็สไลด์ผ้าขึ้นไปออกแรงดัน แบบนี้ แล้วก็กลับมาเหมือนถูพื้นเลยแต่เก่งไหล่ตลอดเลยนะ เก่งไหล่ตลอดเลยนะ เดี๋ยวกลับมา แบบนี้โอเคนะครับ กลับมา โอเค เกร็งอึ๊บ กลับมาอึ๊บ นี่มันจะเป็นแรงต้าน ที่มันเกร็งที่บริเวณหัวไหล่ ทางด้านข้างบ้างด้านข้างทำไงด้านข้างทำเหมือนกันเลย เกร็ง กลับมาอึ๊บ ถ้าใครที่ไม่อยากก้มหลังก็นั่งหาเก้าอี้มานั่งนะครับแล้วก็ ถูโต๊ะไปอย่างเงี้ยใช้เป็นโต๊ะก็ได้ โอเคเนาะประมาณนี้นะครับ ซ้ายขวา นะหน้าหลัง ออกแรงกดเนาะหน้าหลัง ถ้าตั้งคานสี่ขาได้ก็จะดี แบบนี้ โอเคนะครับประมาณนี้ขึ้นลง10ครั้งเป็น1เซตมันจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อรอบๆสะบักเลยนะครับแล้วก็ ดูที่ตัวสะบักทางด้านหลังนะเอาสะบักมาชนกัน โก่งสะบักขึ้นอย่างนี้ สะบักชนกัน โก่งขึ้นอย่างนี้จะสังเกตว่าทำไมเรามาทำที่สะบักทั้งที่เราปวดไหล่อย่างที่บอกอนาโตมีตอนแรกกล้ามเนื้อที่สะบักมันจะคุมมาที่ไหล่ดังนั้นเราต้อง control ที่สะบักให้ได้ถ้าใครที่ฝึก control ที่สะบักได้อาการปวดจะดีขึ้นมากโอเคนะครับประมาณนี้ทีนี้สมมุติผมปวดข้างซ้าย ยกแขนข้างขวาไปข้างหน้าโน้มตัวไปข้างหน้าเกร็งสะบักเกร็งไหล่ กลับมา ปึ๊บเป็นการฝึกการลงน้ำหนัก ของข้อไหล่ ข้างซ้ายนี่ผมปวดจริงนะเนี่ย <laughs> โอเคมีคำถามไหมครับพอได้เนาะ
อาการเอ็นไหล่อักเสบนี้ถ้าปล่อยไว้ไม่รักษามีโอกาสเป็นไหล่ติดไหมคะ
เบื้องต้นมีนะครับมีถ้าแบบว่าเจ็บมากอักเสบมากๆมันก็จะเรื้อรังหรือบางครั้งมันก็เป็น stage แรกของอาการไหล่ติดนั่นแหละซึ่งจริงๆแล้วบางทีเราก็ไม่ทราบอย่างที่บอกไหล่ติดไม่ทราบสาเหตุเนาะอาจจะเหนี่ยวนะอาการปวดนี้อาจจะเหนี่ยวนำไปทำให้เกิดอาการปวดของอาการไหล่ติดได้ก็คือยกไม่สุดหรือปวดมากๆจนไม่สามารถจะยกได้สุดเลยอย่างเงี้ยมันก็จะติดได้แต่อาจจะติดไม่แบบ full range ขนาดนั้นนะฮะดังนั้นใครที่มีอาการนี้อยู่แนะนำว่าให้ดูแลไหล่แล้วออกกำลังกายบริหารบ่อยๆพวกนี้ก็จะช่วยได้ โอเคเนาะ ได้นะครับใครมีคำถามทิ้งคำถามไม่ได้เดี๋ยวผมตามอ่านทุกคำถามเลยเนาะ อยากให้เราสอนเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับโอ้โหเลยนะเพราะว่าออกแรงเยอะมากนะครับส่วนใครที่เข้ามานะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็กดแชร์เชิญชวนเพื่อนๆมาชมด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะได้มาไลฟ์สอนกันบ่อยๆเนาะอยากได้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะส่วนใครที่อยากจะปรึกษานักกายภาพบำบัดอยากจะพบนักกายภาพบำบัดก็สามารถปรึกษาเราได้นะใน Facebook Fanpage ที่ยังไลฟ์อยู่นี่นะครับหรือว่า คนที่ดูจาก YouTube ก็สามารถทักไลน์เข้ามาได้ที่ LINE ID บัณฑิต @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic หรือว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ก็ได้โทรหมายเลข 08536999โทษนะฮะ ถูกแล้ว 53699977 นะครับเป็นเบอร์คลินิกของเราเรามี 5 สาขาอยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่นนทบุรีแล้วก็อุบลราชธานีนะครับมีใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นได้หรือว่าใครที่สะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นได้ถ้าจะปรึกษาเบื้องต้นก็ ใน Facebook Fanpage เที่ยงไลฟ์ได้เลยนะครับก็ประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวใครที่เข้าใจอย่าลืมกด4ด้วยนะครับจากที่สอนมาแล้วถ้าได้ทำด้วยกด4ให้หน่อยเป็นกำลังใจนะครับแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ